กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ ช่วงแรกๆครับพบเจอกันกับแอดวิไลนะครับคือเก่าเหมือนเดิม เป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางครับ งวดนี้ก็ต้องถือว่า เอาแบบทันเกมกันนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็คือ งวดที่ผ่านมานะครับคนติดอ่าง นะครับคุณพ่อคุณแม่แตก94ตรงๆที่แอดวิไลบอกให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ฟังกัน ครับแอดวิไลบ่ได้ลงตัวเลขแนวทางคนติดอ่างให้ FC ได้ติดตามกันแต่ว่ามีหลักฐานนะครับคุณพ่อคุณแม่ ที่คนติดอ่างได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับเดี๋ยวแอดวิไลจะเอาให้เบิง เพราะว่าแอดวิไลได้เขียนไว้ในสมุดนะครับงวดประจำวันที่1มีนาคมครับ FC เบิงให้ดีนี่ครับคนติดอ่าง งวดประจำวันที่1มีนาคมครับ2568วิ่ง9กับ0ตัวเน้นย้ำแค่3คู่นะครับคุณพ่อคุณแม่ นี่ครับ94ตรงๆแอดวิไลบ่ได้ลงให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนี่คือหลักฐานการส่งคลิป นะครับ1มีนาคม2568วิ่ง9กับ0แนวทางชุดบนแตก894นะครับเข้าตัวเน้นของเพิ่นเลยนะครับ คนติดอ่างนะครับ ถ้าสำนักใดแอดวิไลลงนะครับแอดวิไลจะทำเคียงไม้แบบนี้นะครับ จะเขียนว่าสรุปแล้วนี่ครับคืออ่อนน้องจาน นะครับข้างบน อ่อนน้องจานนี้มา8กับ9นะครับ8มาหลักร้อยนะครับเลขวิ่ง8มาหลักร้อย9มาหลัก10นะครับนี่ ที่แอดวิไลเอาให้ FC ได้เบิ่งกันนะครับ94อ่อนน้องจาน84ใกล้เคียงกันแต่ว่าคนติดอ่างแอดวิไลบ่ได้ลงนะครับ นี่เป็นหลักฐานการส่งตัวเลขแนวทางนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้ นะครับคุณพ่อคุณแม่นี่คือคนติดอ่างงวดที่ผ่านมา เป็นสถิติเก่านะครับแอดวิไลบ่ได้ลงเพิ่นเน้นย้ำมาให้พร้อมนะครับ เน้นย้ำมาที่30 90แล้วก็94นี่เป็นหลักฐานของคนติดอ่างงวดที่ผ่านมานะครับแอดวิไลกะ เคยได้เว้าให้ FC ฟังไปแล้วนะครับคนติดอ่าง งวดนี้ได้มาแล้วนะครับเพิ่นส่งมาแล้วนะครับแอดวิไลจะ ลงให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันเลยนะครับ94ตรงๆงวดที่ผ่านมานะครับงวดนี้ได้มาแล้วนะครับ เรามาเตรียมตัวเบิ่งกัน งวดประจำวันที่16มีนาคมนะครับ2568คนติดอ่างจะได้โตใดฝากตอนคุณพ่อคุณแม่กันนะครับเตรียมสมุดปากกากันเลย นะครับ ปากกาแอดวิไลกับบ่ออกบ่รู้ว่า น้องผู้ผาเล่นปากกา บ่ นะครับไม่ออก กับคนติดอ่าง ครับคนติดอ่าง คนติดอ่าง16ครับ16มีนาคม แป๊บเดียวนะครับ FC จะเข้าสู่ มีนาเมษากันแล้วนะครับวันเวลาไม่คอยใครจริงๆคุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกาเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางครับ คนติดอ่าง ก็ต้องขออภัย งวดที่ผ่านมาบ่ได้ลงให้ FC นะครับ งวดประจำ16มีนาคมครับ งวดนี้นะครับคนติดอ่างวิ่งมานะครับคุณพ่อคุณแม่ วิ่งมาที่7กับ3 7กับ3นะครับงวดนี้ แนวทางคนติดอ่าง เป็นสูตรมัดรวมนะครับ เป็นสูตรมัดรวม สูตรมัดรวมบนล่างนะครับ เป็นสูตรมัดรวมบนล่าง ครับมาเบิ่งกันนะครับ ชุดจับคู่กันเลยนะครับวิ่ง7กับ3จับคู่นะครับคู่แรกเขียนตามเลยคุณพ่อคุณแม่นะครับ7 3 0 3 0 7 2 3 7 5 9 5ต่อไปครับ 9 6 9 3จับมาเป็นชุดเต็มนะครับคุณพ่อคุณแม่ สำหรับท่านใดว่าหลายก็คือต้องเลือกตัวเน้นย้ำของเพิ่นแค่นั้น คือย้ำว่าเป็นชุดเต็มนะครับให้เข้าใจคำว่าชุดเต็มนะครับ คุณพ่อคุณแม่ นี่คือตัวเลขแนวทางนะครับของคนติดอ่าง ครับงวดประจำวันที่16มีนาคม 2568ครับผ้าเขียนตัวเลขแนวทางเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย นะครับสำหรับคนติดอ่าง ครับมาเบิ่งตัวเน้นย้ำกันเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ คนติดอ่างงวดนี้ก็วงกลมมาให้แค่3คู่แค่นั้นนะครับ วงกลมให้แค่3คู่ นะครับคู่แรกคือ73 03คู่สุดท้ายครับ83วงกลมให้แค่3คู่ครับงวดที่ผ่านมา94ตรงๆบน นะครับ94ตรงๆบน แอดวิไลว่าน้องผู้พานี่สลับปากกา นะครับเพิ่งซื้อมาใหม่ๆนะครับ FC บ่รู้ว่าน้องผู้ผาปล่อยไว้ใส หมึกเมจิกบ่ค่อยอยากออกปานใดเด้อ FC เพราะว่าเมื่อวานนี้น้องผู้ผากับน้องไลออนเขามาเล่นอยู่ในห้องนะครับ บ่เห็นปากกาตัวใหม่เลยบ่เห็นเมจิกตัวใหม่ ครับสรุปให้เลยนะครับ3คู่73 03 83เป็นบนล่างนะครับสรุปให้วันที่ ครับสรุปให้วันที่ วันนี้วันที่4ครับสรุปวันที่4วันที่4มีนาคม68นี่คือหลักฐานการสรุปแนวทางนะครับ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอนะครับมักชอบนะครับแคปหน้าจอกัน คนติดอ่างนะครับงวดนี้แอดวิไลถือว่ามาสรุปให้เลย นะครับคุณพ่อคุณแม่ สรุปให้เลยนะครับงวดที่ผ่านมา94ตรงๆนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปอยู่ดีมีแห้งครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ